กระบะมาสด้ายกสูงรถมือเดียวป้ายแดงใครกำลังมองหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดแน่นอน
If I could heal the world, I would start at the very top.
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับอาเฉาสมยงคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมีกระบะ Mazda BT-50 Pro Freestyle Cab 2.2 Hi-Racer เกียร์ธรรมดาปี 2016 นะครับมารีวิวให้ชมนะครับคันนี้นะครับเปิดราคาเพียง 399,000 บาทนะครับคันนี้จองเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามา ชมไปพร้อมๆกันนะครับเอาสำหรับด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟแบบ multi-reflector นะครับสวยงามนะครับโฉบเฉี่ยวไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ โลโก้นะครับโลโก้มาสด้าแบบโครเมียมนะครับมีกระจังหน้าโครเมียมนะครับตัดมานะครับสวยงามแน่นอนนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับราคาถูกด้วยนะครับจองเพียง 99 บาทเท่านั้นออกรถได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาตัดดูกันที่ด้านข้างตัวรถนะครับ สำหรับตัวสูงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสูงครับก็ จะมีโป่งล้อนะครับตัวนี้นะครับทั้ง4ด้านเลยนะครับ แล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างของตัวรถนะครับ สำหรับล้อนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ ขนาดยางก็265 65 17นะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับผม แล้วก็ ตัดมาที่ด้านบนนะครับหูกระจกตัวนี้ก็จะเป็นครอบโครเมียมนะครับตัดกับสี ตัวรถนะครับผมสีดำ นะครับแล้วก็ ไล่มาอีกนะครับตัวนี้มีคิ้วกันศาสตร์นะครับมีคิ้วกันศาสตร์ มือเปิดโครเมียมนะครับ บันไดนะครับบันไดข้างนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราพา มาดูนะครับความเดิมนะครับตัวนี้ นะครับ เรากล้าแกะให้ดูทุกคันนะครับรถของเรานะครับไม่มี อุบัติเหตุไฟไหม้น้ำท่วมพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเรากล้ารับประกัน เมคอาร์ตสวยงาม ปิดก่อน นะครับตัดมา ที่ด้านข้างนะครับสำหรับตัวด้านหลังนะครับก็จะมี โลโก้นะครับตัวนี้ Hi-Racer นะครับก็ล้อแม็ก เดิมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู ที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับว่าคันนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับสำหรับ เอาด้านกลางก่อนเลยนะครับมือเปิดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Mazda แบบโครเมียมใส่มานะครับแล้วก็ ไฟท้ายนะครับสวยมากนะครับ เป็น3ชิ้นแยกนะครับตัวนี้นะครับตัวด้านข้างก็ มาทางนี้นะครับสวยงามนะครับโฉบเฉี่ยว แล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับก็จะเป็นแบบแยกออกมาเองนะครับถ้าเราเปิดลงมานะครับนี่มันจะเป็นแบบแยกแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้ BT-50 Pro นะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับใส่มาแล้วนะครับสำหรับ ตัวด้านท้ายนะครับตัวนี้อาจจะยังไม่มีบันได กันชนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีใส่ให้แน่นอนนะครับสำหรับกันชนท้ายนะครับ นะครับแล้วก็เปิดท้ายมานะครับเป็นแม็กไลเนอร์นะครับตัวนี้สวยงามนะครับไม่มีรอยเจาะนะครับไม่มีรอยขีดข่วน ฝาท้ายเดิมนะครับดูเมคอาร์ตได้เลยนะครับน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียว เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับตัวนี้เปิดออกมาก่อนเลยนะครับส่วนนี้ก็สามารถเปิด cab ได้90องศานะครับฝั่งคน หลังนะครับก็สามารถขึ้นได้แบบสะดวกสบายนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็จะตัดมาที่ด้านข้างของประตูรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกกระจกนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็ปรับเลนไฟฟ้านะครับผม ตัดมาที่เบาะนะครับสำหรับเบาะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับสวยงามนะครับล้างทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับชุดคอนโซลด้านในนะครับจะเป็นสีดำตัดสีเทานะครับสวยมากนะครับคันนี้ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับมีถุงลมนะครับมีถุงลมอยู่พวงมาลัยแล้วก็ฝั่งข้าง คนขับนะครับอีก1ลูกนะครับเท่ากับคันนี้จะมี2ลูกนะครับ รถก็จะเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์6 speed นะครับมีที่วางแก้วตรงกลางนะครับเครื่องเสียงนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถรองรับ CD FM นะครับ AUX ได้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับก่อนเราจะไปดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราโชว์เลขไมล์ก่อนเลยว่าคันนี้ เด็ดแค่ไหนนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ 36,620 กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้นะครับรถมือเดียวป้ายแดง บอกเลยว่าคันนี้ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับจองเพียง 99 บาทนะครับอย่าลืมนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.2 นะครับ4 สูบ 16 วาล์ว150 แรงม้านะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาฟังเสียงห้องเครื่องด้วยว่าคันนี้นะครับเสียงเป็นยังไงนะครับเรารีวิวให้ดูเลยนะครับ น็อตทุกอย่างนะครับเดิมทุกจุด ไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ แผ่น กันความร้อนนะครับเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะครับน็อตเครื่องนะครับน็อตคานหน้าไม่เคยขยับแม้แต่นิดเดียว บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว กระบะ Mazda BT-50 Pro Freestyle Cab 2.2 Hi-Racer เกียร์ธรรมดาปี 2016 นะครับคันนี้นะครับขอย้ำอีกทีว่าเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับค่างวดอยู่ที่ 7,600 บาทตลอด 84 งวดนะครับสำหรับคันนี้นะครับของที่ผมจะแถมให้นะครับก็จะมีประกันภัยบนท้องถนน 1 ปีนะครับประกันภัยเครื่องยนต์เกียร์ให้อีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับพรบภาษีค่าจัดโอนนะครับทำสัญญาทั่วไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวจองเพียง 99 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 094-914-9628 อาเฉา.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ สำหรับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ